สวัสดีปีใหม่แล้ว ของไทยจงแคล้วปวงภัย ช่วยกันรับขวัญปีใหม่ ทะเลิงฤทัยไว้มั่น
สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่นะครับ จาก Toyota Team Thailand ครับ ขอให้แฟนๆ ชาวมอเตอร์สปอร์ตทุกท่านนะครับ มีความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไปนะครับ ในปีใหม่ สองพันสิบห้า ที่จะมาถึงนี้นะครับ ขอให้เป็นปีที่ดีๆของทุกๆท่าน แล้วก็ให้ทุกท่านนะครับติดตาม ผลงานของ Toyota Team Thailand ในปี สองพันสิบห้า ต่อไป เราจะทำผลงานให้ดียิ่งๆขึ้นไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
From C E A Racing and myself, I want to wish everyone a Merry Christmas and a Happy New Year.
ปีใหม่ที่กำลังจะใกล้เข้ามานี้นะครับแน่นอนว่าอยากจะอวยพรให้มีสิ่งดีๆนะครับเข้ามาในชีวิตมากมายนะครับแต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าอยากให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนั่นถือว่าเป็นพรอันประเสริฐแล้วครับขอให้พรดีๆเหล่านี้นะครับให้กับทุกๆท่านเลยครับขอบคุณครับ
And from all of our team, uh, Happy New Year to everybody in Thailand.
I'm Akihiro Asai from Japan. Uh, I'm racing in the Unity Watana Motorsport in the Ferrari uh, four thirty in the Supercar Class three. Uh, Happy New Year, everyone in Thailand.
ครับผมบ๊อบบี้นะครับสุธิรักษ์บุญเจริญนะครับจากทีมทูชั่นมอเตอร์สปอร์ตนะครับสำหรับปีใหม่นี้ก็ขอให้ ทุกคนท่องเที่ยวในช่วงปีใหม่อย่างปลอดภัยนะครับแล้วก็ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านมีความสุขกับการทำงานมีความสุขกับรถแข่งมีความสุขกับมอเตอร์สปอร์ตมีความสุขกับการใช้ชีวิตประจำวันกับครอบครัวตลอดทั้งปีใหม่นะครับก็ขอบคุณมากที่ติดตามเชียร์นะครับขอบคุณครับ
เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่กับบรรดาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับขอให้มีความสุขนะครับขอให้ปีหน้านะครับเป็นปีที่ดีขึ้นนะครับใครที่กำลังแย่ๆอยู่นะครับรู้สึก down ก็ขอให้ up นะครับรู้สึก up ก็ขอให้ up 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 upper ขึ้นมาอีกสองเลเวล สวัสดีปีใหม่ครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมโต้งสลันเสรีธรณกุลนะครับ ทีม Racing Spirit คอรมอคนรักเมียครับ โอกาสวันปีใหม่ที่จะถึงนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับ มีฐานะร่ำรวยมากขึ้นมากขึ้นนะครับ ในปีที่จะถึงนี้นะครับ ขอบคุณขอบคุณครับ
Happy New Year นะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ขอให้ทุกคนเนี่ยมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ แล้วแน่นอนที่สุดขอให้ทุกคนเนี่ยสุขภาพดี แข็งแรง ดูแลสุขภาพกันเยอะๆนะครับ Happy New Year ครับ สวัสดีครับ จากเรย์แมคโดนัลล์
สวัสดีปีใหม่นะครับกับทุกท่านด้วยแล้วกันนะฮะที่ชมกันอยู่ตอนนี้ขอให้ทุกท่านนะฮะมีความสุขกับปีใหม่นี้คิดอะไรก็ขอให้สมปรารถนาปีหน้าอยากทำอะไรรีบๆทำซะนะฮะคนเราเกิดมาครั้งเดียวอย่ารอช้ารีบๆทำสิ่งที่คุณตั้งใจไว้มีเป้าหมายในชีวิตนั่นแหละฮะดีที่สุดครับปีหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขครับ
ครับสนามนี้ก็เป็นสนามสุดท้ายแล้วของรายการ ที เอส เอส แล้วก็เป็นสนามแห่งเดือนสุดท้ายเดือนธันวาคมก็สิ้นปีก็ว่าได้นะฮะ ก็ขอ อวยพรแล้วก็สวัสดีปีใหม่กับผู้ที่ติดตามผลงานของทีมคุรุกิ เอ ดี พี Racing ทีมทุกๆคนนะฮะก็ขอให้มีความสุขแล้วก็คิดสิ่งใดก็ให้สมความปรารถนามีความโชคดีกันทุกๆคนนะฮะแล้วก็ปลอดภัยกับการแข่งขันรถทุกครั้งนะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับผม
สวัสดีค่ะ ปีใหม่ปีนี้นะคะ ก็ขอ Happy New Year นะคะ ให้ทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยและคนทั่วโลกนะคะ มีความสุขมากๆคิดอะไรก็ขอให้สมหวังนะคะนิกกี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุข Happy New Year เลย เย้
ผมกวาย บี Normal นะครับผมก็ขออวยพรปีใหม่นะครับขอให้ทุกๆคนนะครับมีความสุขมากๆนะครับอะไรที่มันไม่ดีก็ทิ้งไว้ปีเก่าแล้วกันนะครับผมปีหน้าขอให้มีแต่เรื่องดีๆ มีแต่ความดีความชอบอะไรก็ตามที่ทำให้มีความสุขนะครับเข้ามาในปีหน้าทั้งปีเลยนะครับ
สวัสดีครับเอซิเลอร์นะครับก็ขอ Merry Christmas กับ Happy New Year กับเพื่อนๆ แล้วก็แฟนๆ ทีมซิเลอร์นะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขประสบในสิ่งโชคดีโชคดีแล้วก็ต้องรวยเยอะๆไม่เจ็บไม่จนครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีปีใหม่ครับขอให้ทุกคนมีความสุขแข็งแรงร่ำรวยมีความสุขมากๆครับ
จบฤดูกาลการแข่งขันรถยนต์นั่นก็คือหมายถึงว่าท้ายปีแฟนรายการที่ชมอยู่ท่านผู้ชมทุกท่านพี่น้องชาวไทยทุกท่านครับ กำลังจะสิ้นสุดปีนี้ และปีหน้ากำลังเดินทางมาถึงขอให้ สิ่งที่ไม่ดีในชีวิต ผ่านไป สิ่งที่ดีๆกำลังจะเดินเข้ามาในชีวิตในปีหน้า ขอให้มาเยอะๆมนุษย์เรามีสองอย่างครับสิ่งแรกคือสุขภาพ ต้องแข็งแรง สุขภาพต้องดี สองครับความเป็นอยู่จะเกิดขึ้นจากการทำงานเกิดขึ้นจากผลรายได้ก็ตาม สุขภาพดีความเป็นอยู่ดีทุกอย่างขอให้อยู่กับพี่น้องทุกท่านไม่ใช่คำอวยพรนะครับเป็นคำที่ให้เลยครับผมก็เหมือนกันครับต้องการสิ่งนี้ ขอให้มีความสุขในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า
อ้าวจอดช้าอีกคันแล้ว
เฮงเฮง
Happy New Year สองพันสิบห้า
ขอสวัสดีปีใหม่ให้แฟนๆ Motorsport นะครับขอให้มีความสุขเยอะๆในปีใหม่นี้และก็ในปี สองพันสิบห้า ก็ขอให้กำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
สวัสดีเพื่อนๆชาว Neelaemuns นะครับปีใหม่กำลังจะเข้ามาแล้วฮะก็ปีนี้อะไรที่ผิดหวังไม่สมหวังหรือว่าสุขภาพร่างกายไม่ดีปีนี้ขอให้มันผ่านพ้นไปนะฮะส่วนปีใหม่กำลังจะเข้ามาก็อยากให้เพื่อนๆร่ำรวยเงินทองครับไหลมาเทเข้ามาแบบไม่ยั้งเลยฮะและที่สำคัญก็อยากจะบอกว่าสุขภาพร่างกายต้องแข็งแรงด้วยและขอให้ประสบแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตรวมถึงทุกอย่างในปีหน้าด้วยนะฮะส่วนยังไงปีนี้ก็ขอมันจบแล้วจบเลย ปีหน้าสนุกกันแน่นอน แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมติดตามนี่ละมันกันด้วยนะฮะ สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีปีใหม่แล้ว
ของไทยจงแคล้วปวงภัย ช่วยกัน